สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปตัดใบแมงลักไปขายกันนะครับ ซึ่งผมได้ปลูกไว้ทั้งหน้าบ้านหลังบ้าน โดยปลูกเป็นธรรมชาติ ปลูกปล่อยๆมั่งก็พอได้กินนะครับ พอดีมีคนมาสั่งซื้อเป็นแม่ค้าในตลาด สั่งให้เอาไปให้มีเท่าไหร่ก็รับหมด มันก็เป็นรายได้ส่วนหนึ่งเนาะ พอได้ค่ากับข้าวมั่งวันๆหนึ่ง บางทีก็มีชาวบ้านมาขอแบ่งปันมั่งเราก็ให้ไปเนาะ อยู่ด้วยกัน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันเป็นการดีครับ ปล่อยทิ้งไว้มันก็แตกไปเรื่อย ยิ่งช่วงนี้มันได้น้ำฝนหน่อย ใบมันก็จะเยอะหน่อย มันก็ไม่ได้เป็นแปลงเป็นอะไรปลูกทางนี้หย่อมทางนู้นหย่อม <laughs> ตัดออกไปบ้างก็ดี เพราะว่ามันจะได้แตกยอดใหม่เป็นยอดอ่อนๆหน่อย ถ้าตัดไปแล้วมันก็จะออกใบใหญ่ขึ้นมา ถ้าเราบำรุงดีๆ มันก็จะงามนะครับ เมื่อตัดใบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาแต่งต้นสักหน่อยนะ แต่งกิ่ง โดยถ้าเราเห็นว่ามันมีดอกแก่ๆ เราก็ตัดดอกทิ้งนะครับ เพราะว่าจะทำให้มันแตกขึ้นมาใหม่ เพราะต้นนี้มันก็อายุก็เป็นปีแล้ว แต่ถ้าเราตัดแต่งกิ่งหน่อยมันก็จะออก เราก็เหลือสัก 2-3 กิ่งไม่ต้องไปตัดหมด เพราะว่าจะไว้ทำพันธุ์บ้างนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อไป ขอความกรุณากดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ